ยี่ ว้ายผมบอกแล้วไงคงไม่ควรมาที่นี่นะมอนสเตอร์มันโหดเกินไปครับ อย่ายอมแพ้สิยะหนทางข้างหน้ายังมีอนาคตที่สดใสรอพวกเราอยู่นะไงทำไมไม่เอาทุกคนมาด้วยล่ะครับงาล้างไม่ดีอีกแล้ว ที่นี่มีของที่ฉันอยากได้อยู่นะสิ อันนี้เป็นแดกซะ <laughs> อย่ามาหยามกันนะ ผมอยากกลับบ้านแล้วไง ไม่เป็นไร ฉันทำมันได้ ฉันเล่นถึงกลางเกมด้วยตัวของตัวฉันเอง ถ้าเป็นความทรงจำจนถึงตอนนี้ฉันยังจำได้ดีเลยล่ะ อย่างโอลิเวีย ฉันคิดว่าเธอคงทำอะไรไม่ได้หรอก แต่พอมีตัวประกอบนั่นอยู่ด้วยจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเกิดว่าฉันไม่เก็บให้ไวๆล่ะก็ ชีวิตของฉันได้รวนไปมากกว่านี้แน่ ไปกันเถอะคาย ตอนหน้ามีอะไรอยู่หรอครับ ตามมาเดี๋ยวก็รู้เองแล้วนะหลังจากนั้นสบายใจได้เลย ได้เวลาบอกลาความกังวลในชีวิตแล้ว หวังว่าตอนนั้นยังไม่ตายนะครับ ฉันคิดออกแล้วจิว พวกเราหนีออกจากพระราชวังแล้วตามไปช่วยพวกเล็กดีไหม เป็นไอเดียที่ดีนะครับ องค์ชาย ว่าแต่เราจะออกไปยังไงดีล่ะเนี่ย องค์ชายดูสะดุดตาอยู่นะครับ พวกยามจะได้รับคำสั่งมาจากท่านมิวเลนให้จับตามองพวกเราด้วย คงจะออกไปได้ยากเลยล่ะครับ งั้นเหรอ จิวฉันปิ๊งไอเดียแล้วล่ะ เจ๋งไปเลยครับเจ้าชาย หน้ากากไง ปิดบังหน้ากากแล้วสวมเสื้อคลุมเอาไว้ก็น่าจะดีนะ อย่างนี้นี่เองหนีโดยการซ่อนตัวสินะครับ ใช่ใช่แล้ว ว่าแต่เราจะหาหน้ากากและเสื้อคลุมยังไงล่ะครับ อืม นั่นแหละคือปัญหาล่ะ อืม ระรู้แล้ว สุดยอดเลยครับองค์ชาย ถ้าออกจากที่นี่ได้ล่ะก็ ฉันจะไปเจอกับมาริเอะด้วย ฉันต้องหนีจากที่นี่ ไม่ว่าอะไรก็ตาม
A few moments later.
เอกสารเสื้อคลุมและหน้ากาก What the fuck เอ๊ะ เด็กพวกนี้ต้องกันหรือเปล่าเนี่ย คิดจะให้เตรียมของแบบนี้เนี่ยนะ คิดจะหนีออกจากพระราชวังด้วยวิธีนี้จริงดิ ฉันหลับเป็นห่วงจริงๆเลยนะ ในหลายๆความหมายนะ แล้วต่อให้ออกไปได้ แล้วจะทำยังไงต่อล่ะนั่นน่ะ อย่าบอกนะว่ายังไม่ได้คิดอะไรหลังจากออกไปน่ะมะไม่ละมั้ง คงไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้น ทั้งสองคนเป็นคนเอาการเอางานเก่งด้วยสิ พวกเขาน่าจะกำลังสับสนเพราะไม่เคยทำมากกว่า หรือไม่ก็นี่อาจจะเป็นแผนการอันแสนฉลาดของเขาแน่ๆเลย แต่แต่ว่า ถึงอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการหนีออกไปราชวังแหละนะ เพราะฉะนั้น คำขอของท่านโดนปฏิเสธครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่กลิ่นตัวพูดตั้งแต่เช้าเลยแฮะ ฉันเองก็ไม่อยากมาเจอหน้าตั้งแต่เช้าเหมือนกันเลยเว้ย เรื่องนั้นช่างไปก่อนเถอะนะแล้วจะเอายังไงกับโจรสลัดอากาศดีล่ะ พวกมันยังเหลือแม่ทัพของพวกมันอยู่อีกใช่ไหมล่ะ อันที่จริงปล่อยผ่านไปช่วงปีสองเลยก็ได้ แต่ว่าพวกโจรสลัดที่มีชื่อว่าวิงชาร์กมันร้ายกาจมาก หากปล่อยไว้นานจะเกิดเรื่องใหญ่เอา อีกอย่างพวกมันมี key item สำหรับแม่พระด้วย เพราะงั้นถ้าพวกมันออกมาที่นี่ ก็เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวยังไงล่ะ ฉันระบุตำแหน่งของพวกมันได้แล้ว ที่เหลือก็แค่รอเวลาที่จะบุกไป master ดูเหมือนว่าพวกโจรสลัดอากาศจะเริ่มโจมตีแล้วครับหืม เอ๊ะเอ๊ะบอฟาดเราจะไปไหนน่ะ เสือก ไหวตัวเร็วกว่าที่คิดแฮะ นานี่ บอบอฟาดขอกรอบพังๆพวกนั้นก็ได้นะ ฉันฉันขอยืมหน่อยฉฉันด้วย เมื่อวานฉันเจอเกราะที่พอใช้งานได้จากที่พวกเราได้จากพวกโจรสลัดอากาศที่จับมาด้วยน่ะ เพราะฉะนั้นฉันได้ขอยืมด้วย มะไม่ได้ พวกแกจะไปขับกรอบพังๆแบบนั้นได้ไง เข้าใจจุดยืนของตัวเองหน่อยเถอะ โอโอเดกายลีออนคุงนานี้ พวกเรารู้ดีนะ ว่ามันถ่วงแข้งถ่วงขานายน่ะ แต่ฉันจะยืนทนดูต่อไปเฉยๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ฉันรู้ว่ามันฟังดูเห็นแก่ตัวกรอบพังๆพวกนั้นน่ะเป็นของนาย แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากจะขอยืมอยู่ดี พวกเราจะขอสู้ด้วย หืม ให้ตายสิ ฉันจะตรวจสอบให้ก่อนละกัน หลังจากนั้นจะทำอะไรก็ตามสบายแล้วกัน ขอบใจ คราวนี้จะทำตัวมีประโยชน์ให้ดู แปลว่ารู้ตัวตั้งแต่แรกว่าไม่มีประโยชน์ใช่ไหมว่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ย งั้นผมจะเตรียมอุปกรณ์และซ่อมแซมเกราะให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อ่า ตั้งใจทำให้มันดีๆล่ะ To be continue.